คุณทีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณทีปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
คุณหมอคะดิฉันขอเรียนถามอะค่ะคือดิฉันมีแฟนตอนอายุสิบสี่อะค่ะ
มีแฟนตอนสิบ
ค่ะ
แล้วก็
สี่แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุสี่สิบค่ะ
โอ้สลับกัน
ค่ะ
ค่ะ
พอดีครับ
แล้วยังไงคะ
คือดิฉันก็คลอดบุตรตอนอายุสิบห้าค่ะทีนี้เป็นเป็นตกขาวอะค่ะเป็นตลอด
อ๋อ ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นไม่เคยหายอะค่ะพอไปหาหมอหมอคุณหมอก็บอกว่า มดมดลูกอักเสบแล้วก็ให้ยามาทานให้ยามาเหน็บทีนี้พอเราทานเหน็บยาแล้วมันจะหายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเป็นอีกค่ะก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะไม่เคยหายจาก
ค่ะ ค่ะ
เป็น
ชีวิตดิฉันเลยอะค่ะ
เป็นตั้งแต่
เป็นตลอดมายี่สิบกว่าปีเลยนะฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วธรรมชาติผู้หญิงเราเนี่ยจะมีตกขาวได้อยู่แล้ว ตกขาวผู้หญิงเราเนี่ยนะคะจะเป็นใสๆเหนียวๆเมือกๆเหมือนขี้มูก ส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตที่ดีๆว่าช่วงก่อนมีประจำเดือน ช่วงกลางรอบประจำเดือนหรือช่วงหลังประจำเดือนเพิ่งหมดเนี่ยจะมีลักษณะตกขาวแบบนั้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีความอับชื้นอยู่ในช่องคลอดตลอดเวลาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของเชื้อราในช่องคลอด เชื้อราบางอย่างนะคะอาจารย์มันฆ่าไม่ได้ง่ายๆ
อื
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรับประทานยาเนี่ยถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำ
ม ค่ะ
อืม
ถ้าเราบอกว่าเรารับประทานยาแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็เหน็บยาเนี่ยมันอาจจะยังหายไม่จริงอะค่ะอาจจะยังเป็นอยู่ อาจจะเป็นอยู่แล้วก็เป็นเป็นหายหายกลับมาเป็นเป็นซ้ำซากนะคะข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของช่องคลอดอักเสบที่เกิดจากเชื้อราประเด็นที่สองคือในเรื่องของปากมดลูกอะค่ะเราคงต้องมาดูว่าเอ๊ะปากมดลูกเนี่ยมันมีการอักเสบซ้ำซากอยู่หรือเปล่าถ้า
อืม ค่ะ
อืม
อักเสบซ้ำซากอยู่เนี่ยมันก็จะมีตกขาวที่มันออกมาอยู่ตลอดเวลาบวกกับความชื้นแฉะแล้วก็ต้องกลับไปดูอีกค่ะว่าเรามีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมเช่นในเรื่องของเบาหวานนะคะมีอยู่ไหมมีไหมคะคุณทีได้ตรวจภายได้ตรวจเรื่องเบาหวานไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
ตัวแล้วค่ะไม่มีค่ะแต่ดิฉันจะเป็นคนที่ต้นขาใหญ่มากค่ะจะอาบอะค่ะ
ไม่มีนะคะ ค่ะ แล้วก็ปกติโรยแป้งตรงบริเวณส่วนของน้องหนูไหมคะ
โดยค่ะ
ค่ะคุณหมอก็แนะนำว่าไม่ควรจะโรยแป้งตรงส่วนบริเวณของน้องหนูเพราะว่ามันอับชื้นมันก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดคุณทีไม่สบายใจนะคะคุณหมอก็แนะนำว่าก็อาจจะไปพบสูติแพทย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกคุณหมอว่าคุณหมอช่วยทำย้อมเชื้อหรือเรียกว่า
ค่ะ
culture นะคะย้อมเชื้อดูซิว่าตกขาวที่ออกมานั้นเนี่ยเป็น
ยอมเชื้อนะคะ
ชื่ออะไร
เชื้ออะไรกันแน่เป็นการย้อมเชื้อนะคะเพื่อที่จะไปตรวจดูว่าเป็นเชื้อราจริงไหมแล้วถ้าเกิดเป็นเชื้อราจริงหรือเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะก็ย้อมไปดูว่าตอบสนองต่อยาอะไรแล้วเราก็จะได้รักษาได้ถูกต้องแล้วก็รักษาให้มันจนกระทั่งหายขาดแล้วก็หายสนิทถ้าเกิดหายขาดหายสนิทแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นอีกเนี่ยมันก็คงจะน้อยลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประเด็นในเรื่องของการที่โรยแป้งโรยอะไรหรืออับชื้นเนี่ยก็ต้องพยายามตัดประเด็นพวกนั้นออกไปให้ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณทีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
รักคืออะไร